สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเรื่องไม่คาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Moon Strength The World Queen of Pentacles Knight of Cups ว้าว ไพ่พระพิฆเนศขึ้นมานะคะ ไพ่แห่งความโชคดี ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอเค สดใสนะ Reflection Perseverance โอเค อ่ะ เท่านี้ก่อนนะ เรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือความโชคดีใน ทุกๆด้านเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่ามันคือความสุขอะความสบายใจ มันจะพลิกร้ายกลายเป็นดี ความขุ่นข้องหมองใจ ความไม่สบายใจอะไรต่างๆ มันจะกลายเป็นความสุขหมดเลย มันจะหายไปนะไอ้ความทุกข์ของคุณน่ะ แล้วก็ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยเงินทอง บางคนมีโอกาสได้รับเงินก้อนโต บางคนขายที่ได้หรือมี โชคจากเรื่องของที่ดินนะคะ เช่นได้รับมรดก ตกทอด หรือบางคนได้ขายที่ดิน หรือบางคน พ่อแม่บรรพบุรุษ ขายที่ดินได้เงินก้อนโตมา แล้วคุณได้รับส่วนแบ่งอะไรแบบเนี้ยเป็นต้น บางคนเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ มีโอกาสหายแบบงงๆอ่ะ จากที่รู้สึกว่าเอ้ยร่างกายอ่อนแอ รู้สึกว่าแบบไม่น่าจะหายในเร็วๆวันนี้อยู่ๆมันก็ดีวันดีคืน อยู่ๆก็กลับมาแข็งแรง เป็นปกติเลยอย่างนี้นะคะ ในเรื่องของหัวใจบางคนจะมีคนเข้ามานะ คนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา แต่คุณจะ ตอบรับ คุณจะเปิดใจเปิดรับไหมนั้นนั่นก็เรื่องของคุณ แต่มีโอกาสที่คนคนนี้ คนที่เข้ามาเนี่ย เป็นคู่ของคุณนะ มีโอกาสเป็นคู่ มีโอกาสเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะ คือบางคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ได้อยากได้แฟนเป็นชาวต่างชาติ หรือว่ามีความรู้สึกแบบไม่อินอะไม่อินกับต่างชาติต่างภาษาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันคุยกันยาก หรือว่ามันมีความห่างไกลอะไรอย่างนี้ มีความแตกต่างกันเยอะ แต่อะไรที่มัน ไม่ใช่ อะไรที่มันไม่ชอบนั่นแหละ มันมักจะได้อย่างนั้น <laughs> นะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องไม่ดี เพราะว่ามันดีกว่าที่คุณคิดอะ ความแตกต่างที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้เป็นปัญหา แตกต่างแต่ก็เข้ากันได้ ก็อยู่กันได้นะคะ เพราะไพ่มันออกมาเป็นความสุข ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไร มันก็น่าจะคุยกันได้ มันก็น่าจะลงตัว ไม่น่าจะต้องเครียดหรืออะไรนะคะ ทีนี้ไอ้สิ่งที่คุณพยายามทุ่มเทมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร เรื่องงาน เรื่องเงิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณพยายามทุ่มเทอะไรมา ความพยายามของคุณไม่สูญเปล่านะ ยิ่งคุณพยายามมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งได้ตอบรับมากเท่านั้น และไพ่พระพิฆเนศเนี่ยต้องการจะบอกว่า ก่อนหน้านี้คุณทำตัวยังไง คุณ ถ้าในเรื่องงานคุณพยายามเต็มที่ไหม คุณพยายามมากแค่ไหน เนี่ยแหละ ผลลัพธ์อ่ะมันกำลังจะกลับมาหาคุณแล้ว คุณกำลังจะได้ผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจ แต่ถ้าคุณไม่ได้แบบเต็มที่อะไรกับมัน มันก็อาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะพอได้บ้าง เพราะว่าถ้าดูตามไพ่ ดวงคุณกำลังเปิด คุณกำลังโชคดี มันก็อาจจะมีโชคมีลาภมีอะไรเข้ามา ให้คุณมีโอกาสดีๆเข้ามา แต่ ถ้าเป็นกรณีของคนที่มีความพยายามอะทุ่มเทมากๆอย่างเงี้ย เขาก็จะได้รับผลลัพธ์ที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย หรือได้รับเต็มที่หน่อยนะคะ ในเรื่องของงานเรื่องของเงินเนาะเมื่อกี้ ทีนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าคุณตั้งตัวอยู่ในจุดที่ดี ตั้งตนตั้งตัวเป็นคนรักที่ดีนะคะ รักเดียวใจเดียว หรือว่า เห็นคุณค่าของตัวเอง รักตัวเองเป็น คุณก็จะได้รับความรัก ตอบแทนกลับมาด้วยเหมือนกัน คุณจะได้คนดีๆ คนที่ศีลเสมอกัน คนที่คู่ควรกับคุณ ใครที่ไม่ดีมันก็จะมีเหตุให้ต้องออกไปนะ เพราะว่าศีลไม่เสมอ เพราะว่า reflection มันบ่งบอกถึงความ คุณเหมือนเป็นกระจกสะท้อนกันนะคะ ถ้าคุณดี คุณก็ต้องได้คนดี และถ้าใครที่โสดอยู่ แล้วคุณวางตัวดีเสมอมา ไม่ไปยุ่งกับคนที่มีเจ้าของ ไม่ไปยุ่งกับของคนอื่น ให้เกียรติตัวเอง รักตัวเอง ดูแลตัวเอง เดี๋ยวจะมีคนดีๆเข้ามา มามอบความรักให้กับคุณ อย่างที่บอกไปแล้วมันจะมีโอกาสมีคนเข้ามานะ ในช่วงเร็วๆนี้นะคะ มีคนเข้ามาในเชิงที่ว่าเข้ามา มอบความรัก มอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แต่ถ้าใครที่ทำผิดคิดร้ายกับคนอื่นเนี่ย ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่า reflection มันก็คือการสะท้อนกลับอะ ทำอะไรได้อย่างนั้น ว่าอย่างนั้นเถอะ ถ้า คุณมั่นอกมั่นใจว่า โอเค คุณไม่ได้ทำผิด คุณอยู่ในจุดที่ดีแล้ว คุณทำทุกอย่างถูกต้อง ดีงาม ไม่ผิดศีลธรรม เนี่ย ไพ่พระพิฆเนศ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมานะคะ ท่านเข้าข้างคุณอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ อำนวยอวยพร อวยชัยให้กับคุณอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งต่างๆที่มันติดขัด หรือเรื่องร้ายๆอะไรต่างๆ มันก็จะผ่านพ้นไป ถ้าคุณเป็นคนดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะรัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครอง แล้วก็จะช่วยให้คุณผ่านพ้น ทุกภัยต่างๆไปได้ด้วยดี นะคะ Get more information. Forgiveness. Trust. ตอนนี้เวลานี้นะคะ เป็นเวลาที่คุณเนี่ย จะต้องปล่อยวาง ถ้าคุณโกรธคุณเคืองใครอยู่ ปล่อยวางซะ ให้อภัยซะ ให้อภัยคนอื่นและให้อภัยตัวเอง บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยจะให้อภัยได้ยังไง เขาทำกับเราไว้เจ็บแสบนัก มันเจ็บปวด มันเสียใจ คือคุณโกรธ คุณเจ็บปวด คุณก็เจ็บปวดเองนะ คือเขาก็จะไม่ได้มาทุกข์ร้อนอะไรกับคุณนะ ความทุกข์มันก็อยู่ในใจคุณนะ ถ้าคุณปล่อยวางได้ คุณให้อภัยเขาได้ คุณก็จะปลดปล่อยตัวเองได้เหมือนกัน เราไม่ได้บอกให้คุณลืม มันเป็นไปไม่ได้อะที่คุณจะลืมว่าใครเคยทำอะไรไว้กับคุณ หรือคุณเคยเจ็บช้ำน้ำใจเพราะใคร เคยเสียใจเพราะใคร แต่ว่า เราแค่อยากให้คุณปล่อยผ่าน หรือหลายๆคนชอบใช้คำว่า move on มันก็เหมือนกันนะคะ การ move on ก็คือการปล่อยวางอดีต ปล่อยวางสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว ถือว่าเป็นการให้อภัยคนอื่นแล้วก็ให้อภัยตัวเองด้วย ให้ตัวเองได้มีโอกาสได้มีความสุข สักที ให้โอกาสตัวเองได้มีชีวิตใหม่ ได้มีอะไรใหม่ๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบ้าง จะอมทุกข์อยู่ทำไม จะเจ็บปวดอยู่ทำไม จะโกรธเคืองอยู่ทำไม ในเมื่อมันไม่ได้ส่งผลอะไรกับคนที่คุณโกรธ คุณเคือง คุณ น้อยอกน้อยใจอ่ะ คือเขาก็ไปถึงไหนต่อไหนแล้วไง แต่คุณน่ะยังทุกข์ยังร้อนอยู่ตรงนี้ คุณก็จะเจ็บปวดอยู่เองของคุณเองอ่ะคนเดียวนะคะ เนี่ย The Moon เรามองว่า คุณยังมีความขุ่นข้องหมองใจ มีความเคือง ยังมีความนอย มีความทุกข์ใจ มีความหม่นหมองใจอยู่นะคะ ไพ่ออกมาบอกว่า forgiveness ให้อภัยสิ ให้อภัยเขา ให้อภัยตัวเราเอง ให้โอกาสตัวเราเองเนี่ยได้มีชีวิตใหม่ ได้มีความสุข เชื่อมั่นว่าเราต้องได้รับสิ่งที่ดีๆ และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เข้าใจตัวเอง เข้าใจธรรมชาติ แล้วก็มองหาสิ่งใหม่ๆ เข้ามานะคะ อย่าย่ำอยู่กับที่ คุณต้องเดินหน้าต่อไป เพราะความสุขรอคุณอยู่ข้างหน้า ถ้าคุณอยู่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันเป็นทุกข์ ถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้ คุณก็จะเป็นทุกข์ ถ้าคุณอยากมีความสุข คุณก็เดินออกไปจากความทุกข์สิ อย่างเงี้ยนะคะ มันก็ฟังดูง่ายๆแหละ แต่ว่า อ่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะ มันอาจจะฟังดูง่าย แต่มันทำยาก แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้ เพราะหลายๆคนก็ทำได้มาแล้ว อ่ะ โอเคนะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ